ยบ้านพอเพียง การพัฒนาอาชีพรายได้ และ เชื่อมโยงเครือข่าย ดังนั้นการขับเคลื่อนงานของสภาองค์กรชุมชน การพัฒนาบริหารจัดการที่ดี ระบบธรรมาภิบาล เป็นเจ้าของ สำนึกเป็นชุมชนในเพื่อสร้างความจากเพื่อความสร้างความรู้จากมือโดย ใช้พื้นที่เป็นที่ตั้งทางในการริเริ่มความร่วมมือ ในการพัฒนาองค์การสภาองค์กรชุมชนในระดับจังหวัดนามประธานขบวนองค์กรชุมชน จังหวัดศรีสะเกษ การชุมชน โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต
นะครับภาคีเครือข่ายนะครับซึ่งวันนี้ก็ทราบว่ามี ซึ่งล้วนแต่เป็นผู้ที่มีความสำคัญท่าน ประธาน ขบวนองค์กรชุมชนของจังหวัดนะครับก็การนะครับอดีตผู้นำท้องถิ่นท้องมาเป็นกรอบในการพัฒนานอกจากประเด็นพวกเราคงจะทราบดีว่า10 วาระบวกหนึ่ง
ครับซึ่งในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบและเยาวชนเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้มีพื้นที่ สโมสรไลออนนะครับระดับจังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวถ้าภาพนี้เสร็จขออนุญาตท่านประธานครับ กับเมตตาแล้วก็ให้ความอนุเคราะห์กับ ครับผม ท่านผอ.กฤษดาครับเรียนเชิญครับ
ยิ่งเรียนเชิญเยี่ยมที่ตำบลปราณนะคะ ประจำอยู่สวนทุเรียนค่ะ
ในการพัฒนาจังหวัดนะครับเพื่อ จะพัฒนาทั้งในเรื่อง อาชีพเรื่องรายได้ความเป็นอยู่ของประชาชน ชาวจังหวัดศรีสะเกษให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับโดยตัวข้อมูลการพัฒนาเนี่ย เราก็อาศัยข้อมูลจากภาคีเครือข่ายที่เป็นภาคส่วนต่างๆโดยใช้ ตัวแผนพัฒนาจังหวัดเป็นเครื่องมือในการ พัฒนาจังหวัดกำหนดกรอบวิสัยทัศน์นะครับประเด็นยุทธศาสตร์สิ่งที่เรามุ่งเน้นต้องการจะพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษว่าเราจะเดินไปทางไหน เพราะเราเป็นเมืองเกษตรที่มีความหลากหลายมีความโดดเด่นอันนี้